งุ้งงิ้งกุ้งกิ้ง
พยายามจะ sweet แหละฮัลโหลกันเลยครับ
พลอยเองค่ะ
วันนี้มา sweet กับ2คนนะครับแบบไม่มีลูกๆเนื่องจากว่าพอเราเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยเราก็จะไปไหนกัน4คนตลอดเวลาแต่วัน่นี้เราแอบมา
ใช
sweet กัน2คนเนื่องจากว่าเป็นช่วงเวลาของวาเลนไทน์
เพราะฉะนั้นวันนี้นางก็ทำการบ้านมาเพราะดิฉันเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นมาก
ใช่ แต่เราก็ยังมีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้เว้ยเราจะยอมทั้งหมดไม่ได้เพราะนี่ก็ชอบกินปิ้งย่างไง
เออ เออ
ผมก็เลยต้องหาร้านที่จะมา sweet กับ2คนแบบที่มันมีครบทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นหรือว่าปิ้งย่างที่ผมอยากกินซึ่งมันหาได้ยากมากแต่ว่าผมก็เจอใกล้โรงเรียนลูกเราด้วย
เออ โอ้ ถูกต้อง
ร้านนี้มีชื่อว่ายากินิคุรินครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่วัตถุดิบเขาสดมากนะครับนี่ดูตามรีวิวมาเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือมีปิ้งย่างด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปกินจริงๆเลยดูว่ามันดีอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่าแล้วเมียจะประทับใจหรือเปล่านะจ๊ะถ้าประทับใจเผื่อคืนนี้มีรางวัล
อืม ใช่ แต่ฉันมีของขวัญให้เธอจ้ะ
มีด้วยเหรอ
ฉันจะเฉลยตอนท้าย
พูดไปเล่นนะ
ฉันรู้ว่าเธอต้องชอบแน่
เอาไปร้อนละเข้าร้านเถอะ
ไปเลยค่ะ
ไปครับ
บรรยากาศดีนะไฟเฟยอะไรเขาประดับประดาสวยงาม
ก็มาครั้งแรกนะต้องบอกก่อนว่าคือเป็นการกินจริงแล้วก็รีวิวจริงเลยซึ่งเมนูหนาตึ๊บเลย
นี่เอา
เอา
นี่น่าจะมีคำว่าเอาประมาณ20เอาไหมล่ะ อันนี้ต้องขึ้นเลท18 บวกเฮ้ย
คือผมเป็นคนชอบทานเนื้อแต่กินได้ทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับแล้วก็จะรู้เลยว่าเนื้อจริงๆแล้วคุณภาพดีหรือเปล่าเดี๋ยวพอเข้าปากแล้วรู้เลยเดี๋ยวสั่งอาหารแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ แต่ระหว่างที่เรารออาหารนะจ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักเราก็จะมาทดสอบความรักของเรานิดนึง
อ๋อตรุษจีนเหรอเทศกาลแห่งความรัก
เดี๋ยวไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
วาเลนไทน์สิจ๊ะแต่งตัวหวานมาขนาดนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะเป็นคำถามสั้นๆง่ายๆเหมือนถามเร็วตอบเร็วให้ชี้สมมุติว่าเป็นบีหรือว่าจะเป็นเราหรือว่าเป็นสองคน
โอเค ก็ชี้ตัวเองหรือชี้โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ก็ชี้สองคนก็ได้ งั้นก็เริ่มเลยค่ะ
ใครเป็นคนจีบใครก่อน
เนี่ยเห็นไหมประโยคนี้นะไม่เคยตอบตรงกันเลยบีต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะบีเป็นคนจีบเราก่อนเว้ย
ทั้งชีวิตผมไม่จีบผู้หญิงมีแต่คนอยากได้เราแค่นี้
อย่ามาเธอเป็นคนบอกว่าอยากได้อยากได้คุยกันครั้งแรกจะชวนไปเลยนะ
ไม่ได้ชวนไปกินข้าว
ดีนะที่ฉันไม่ได้ง่ายอ่ะ ก็เลยได้มาถึงตรงนี้
ก็ไม่ได้ยาก
ใครเป็นคนบอกรักใครก่อน
ตรงไงตรง
ใช่ใช่เรื่องมากแหละบอกเพื่อให้แบบมึงบอกกูบ้างสิอ่ะใช่ไม่ใช่
คนเรารักใครเราก็คาดหวังให้เขารักกลับจะมารักข้างเดียวไก่กาไม่เอาหรอก
ใครขี้งอนมากกว่ากัน
นี่เราไม่ขี้งอนเลย
งอนเธอไม่รู้ตัวอีกนิดหน่อยแล้วก็เอ้ยเธอไม่นี่แน่น อนเธอไม่บอกรักเราเลยช่วงนี้
เขาเรียกว่าน้อยใจเขาไม่เรียกว่างอนคนละตับกัน
งอนกับน้อยใจคือคล้ายกันแหละ
ไม่เหมือน
ถ้าโกรธกันใครมักจะเป็นฝ่ายขอโทษก่อน
นี่เฮ้ยนี่เป็นอะไรไม่รู้ปากแข็งไม่ค่อยพูดแต่ว่าจะทำให้เหมือนรู้ว่ารู้สึกแหละแต่ว่า ไม่พูด
เพราะส่วนใหญ่เราไม่ค่อยผิดเราก็เลยไม่ค่อยได้ขอโทษ
ใครชอบทำเซอร์ไพรส์มากกว่ากัน
นี่เลยผมไม่ชอบเซอร์ไพรส์ที่สุดในโลกเลย
แล้วก็ไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรสำเร็จเลยเวลานางทำเซอร์ไพรส์ทีนี่ฉันคือตอนเธอขอแต่งงานอะคือนั่นคือเซอร์ไพรส์จริงเว้ยคือแบบ
ก็จะเกม นะไปขอที่ต่างประเทศ
คือน้ำตาไหลเพราะนางไม่ค่อยเซอร์ไพรส์แล้วพอนางเซอร์ไพรส์ทีคือแบบ ฉันช็อกอะ
ใครขี้แกล้งมากกว่ากัน
นี่เป็นคนชอบแกล้งโดยธรรมชาติแต่ว่ามันทำให้คนหมู่มากมีความสุขเว้ยเธอถือว่าเธอได้ทำหน้าที่เสียสละนะเธอรู้ป่ะ
หรอ
ทำบุญนะให้คนอื่นมีความสุขให้คนอื่นมีรอยยิ้มอ่ะเธอทำบุญอยู่นะ
แรงอะ
อยู่บ้านใครใหญ่สุด
นี่
แค่ทฤษฎีค่ะแต่ปฏิบัติจริงๆเนี่ยคือคนนี้ค่ะคำที่เด็ดขาดที่สุดคือคนนี้อยู่ดีเห็นไหม
อะไรวะ ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็จะไม่ลงอ่ะถูกปะล่ะ
งั้นก็แปลว่า boss of boss ก็คือนางนั่นแหละ
ใคร spoil ลูกมากกว่ากัน
โห
จริงๆอย่างคู่ป่ะ
ทั้งคู่แต่ก็ยอมรับว่ามันบางอันก็เยอะเกินไปนี่พยายามสอนลูกให้เป็นคน ไม่มีด้วย อยากให้เขารู้สึกว่าเขาต้องสู้และเห็นค่าของทุกอย่างอะไรประมาณนี้
อ่ะอาหารมาพอดีใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะถูกใจกันทั้งคู่หรือเปล่าไปเลยครับ
ลุย
นี่ยังไม่ครบนะเป็นไงภูมิใจในตัวผัวไหม
ภูมิใจมากเรื่องการสั่งอาหารฉันไม่ห่วงเลยโอ้โห
ใช่ อันนี้อะไรนะฮะ
เส้นเนื้อ top 3ค่ะ
เซตเนื้อ top 3เฮ้ยสวยมากอ่ะ
ท็อปสาม จะละลายในปากไหมเดี๋ยวเรามากินกันเลย
ผมสอยเลยนะ
มีแผ่นทองด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้ดูแผ่นโฟกา
เราจะกลับเนื้อเพียงแค่ทีเดียวเท่านั้น ฮึบ โหดูดิ ตายแล้ว
อืมสดมากมันแตกมันไม่นี่เลย
ว้าบ
อ๋อ
แล้วบีสั่งอะไรมาด้วยนะอะไรเปลือกปูอะไรสักอย่างอะ
งานของโปรด ไงให้กับปู
เมียผมชอบกินเปลือกปูงงมาก
คือมันปูอ่ะ
คานิมิโซะใช่ไหม มันต้องลงไปทั้งอันใช่ไหม
ใช่
โอ้โหอือหือ
โอ้ย ไม่รู้จะโฟกัสที่อะไรก่อนดีโอ้ยเธอดูอันนี้คือเลิศมาก
อันนี้คือ lobster นะครับ
lobster แล้วมาแบบสดๆเอาเลยอ่ะเอ้ยสดจริงป๊าป๊า
เป็น ซาซิมิสดๆเลย อะไรอะ อะไรอะดูดิดูดิ
เฮ้ยเขาขยับได้ยังไงอ่ะเขาหนาวเหรอ
กล้ามเนื้อไงกล้ามเนื้อ
หรอ
ใช่ผมก็จะไป อันนี้ละ ขอไม่จิ้มเลยแล้วกันเนาะ
อือ
เฮ้ยนี่สดมากเลยนะหมามี
สดมากเลย
สดเลย สดแบบเป็นๆเลย อันนี้เป็นอย่างสุดท้ายแล้วเนื้อ
นี้
โอมิคือเนื้อที่สั่งมานะเอาจริงผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะแต่ว่าสั่งทุกอย่างกินเนื้อมาหลากหลายร้านร้านนี้ราคาดีมากต้องถามเรื่องอาหารญี่ปุ่นว่าคุณเมียว่าไงบ้าง
สดแบบกระดิกดิกดิกทุกคน คือดีมาก
หวานมั้ย
หวานมาก
ว่าสำหรับคนที่ชอบกินปิ้งย่างนะครับแล้วก็อาหารญี่ปุ่นที่เป็นคุณภาพที่ดีมากๆสดมากๆแนะนำครับ
หนึ่งตัวเนี่ยอยู่ที่ 1,790 บาทแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามาเป็นคู่ใช่ไหม
ครับ
เราก็คือสั่ง2ตัวไปเลย
อ๋อก็คือคนละตัวไปเลย
คนละตัวไปเลยก็จะได้ราคาพิเศษเหลือเพียง 2,990 บาทเท่านั้น
2ตัวในราคา 2,990 บาท
ใช่
จากตัวหนึ่งเท่าไหร่นะ
1,790 คูณสิจริงๆ2ตัวเท่าไหร่
1,790 คูณ2มัน 3,000 3,400 ข้ามประเด็นเรื่องเลขไปดีกว่า <laughs> เรื่องเลขไม่น่าคุยกันเรื่องเลขกลายเป็นว่าจริงๆโปรโมชั่นก็คือ2ตัวนี้จะเหลือเพียงราคา
2,990 บาทค่ะตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์เลย
โอเคแปลว่าทั้งเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้าคุณเห็นคลิปนี้เสร็จคุณมาที่ร้านนะครับคุณก็แสดงความเป็นคู่รักกันนะฮะมาถึงคุณ
โอ๊ยไม่ใช่แล้วไม่ต้องแสดงขนาดนี้เขาก็ให้ราคาโปรโมชั่นจ้ะ
ก็จะได้ล็อบสเตอร์ 2ตัว นะครับ ก็บอกว่าดูคลิปกันเองมาก็ได้นะครับเฮ้ยเนื้อดีมากเอาจริงๆสำหรับผมนะ
เนื้อดีมาก
love สุดก็คือปิ้งย่างสำหรับพลอยอะ
สำหรับฉันคือตัวนี้เลย
ไม่ใช่เราเหรอ
คือเธอที่หนึ่ง
<laughs> ขอถุงของขวัญด้วย
สิ่งนี้จะเป็นของขวัญที่เธอจะต้องประทับใจที่สุด
คือ
สิ่งนั้นเดี๋ยวฉันจะออกไปเอาก่อน
อะไรวะ
แทนแทนแทนโอ้ยเดี๋ยว โบมันใหญ่มากของขวัญชิ้นที่ดีที่สุดในชีวิตของเธอ นั่นก็คือเราไงล่ะ ถูกใจไหม
เราไม่มีทางเลือกเลย อะไรเลยใช่ไหม <laughs> รัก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 มากรักมากของขวัญของเรา โอเค
ค่ะโอเคจบแต่เพียงเท่านี้แล้ว
ของขวัญอันนี้เดี๋ยวไปแกะที่บ้าน
โบใหญ่มาก
อันนี้ไปแกะที่บ้านแต่สำหรับช่วงวาเลนไทน์นี้ก็อย่าลืมนะครับยากินิคุรินชอบปิ้งย่างชอบอาหารญี่ปุ่นมาได้เลยที่ Little Walk นะครับกรุงเทพกรีฑาครับเดินทางง่ายนะสะดวกมีที่จอดรถนะครับจอดหน้าร้านเดินเข้าได้เลยสบายนะครับโอเคมากินต่อแยกกันเองครับ
ใช่ค่ะ พลอยเองค่ะ
บอย